สัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้ว อิเม อิสกาเล อิตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
กราบมอบลง
อัญชลี สวากาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้วอิเม อิสกาเลอิตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ วันทา อภิวาทเอากราบหมอบลงไป
กราบมอบ
อัญชลี โสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โมพระสงฆ์ผู้เชื่อฟัง ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วอิเม อิสกาเลอิตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งโบพระสงฆ์เจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ วันทา อภิวาท อัญชลีเอาวางพานดอกไม้เลยครับแล้วกล่าวคำอาราธนาศีล